คุณเคยหรือไม่เล่น carry แล้วยืนล้ำหน้า แหลมเฟี้ยวตายบ่อย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณตั้งค่าแบบนี้ 1. การตั้งค่าเปิดเอฟเฟกต์หมอก โดยปกติการตั้งค่าของตัวเกม map เราจะสว่างเท่ากันทั้งหมด แม้เราจะมองเห็นศัตรูหรือไม่เห็นก็ตาม ซึ่งมันจะทำให้เรากล้าเล่นเป็นพิเศษ เป็นที่มาของการแหลมเฟี้ยวนั่นเอง ซึ่งหากเราเปิดการตั้งค่าเอฟเฟกต์หมอก จะมีหมอกดำๆมาปกคลุมในพื้นที่ที่เรามองไม่เห็น สามารถทำให้ความกล้าเดินในจุดที่มองไม่เห็นลดลง จะช่วยลดอาการแหลมเฟี้ยวได้ 2. การตั้งค่าแสดงศัตรูที่ขอบจอ โดยปกติการตั้งค่าของระบบจะปิดมาให้ โดยทำให้เรามีโอกาสที่จะเดินมาจ๊ะเอ๋กับศัตรูได้แบบนี้ ซึ่งหากเราเปิดการตั้งค่าแสดงศัตรูที่ขอบจอ หากมีศัตรูอยู่ที่ขอบจอ ระบบจะแสดงสัญลักษณ์ของฮีโร่ศัตรูขึ้นมา ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่ามีฮีโร่ของศัตรูอยู่ที่จุดนั้น เราก็จะสามารถระมัดระวังตัวได้มากขึ้น การตั้งค่าเหล่านี้ก็ช่วยลดอาการแหลมเฟี้ยวลงได้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ